ขสี่ขอไข่ระยะ31เเส้นครึ่งมีม้าเข้าแข่งครบถูกม้าพร้อมแล้วครับในขณะนี้ที่จะปล่อยออกจากซองครับถูกม้าพร้อมแล้วนะครับาามา บอกแล้วขณะนี้เจ้าโฉเป็นตัวนำขณะนี้จินเบลล์เป็นตัวนำ,นนนนวนำทีรีมงคลชัยเป็นตัวที่สองเป้าโฉที่สามมันนี่ครับมันนี่ที่สี่ที่ป้ายแปด อินเบเล่เป็นตัวนำสิริมงคลชายเป็นตัวที่สองเป้าโฉที่สามบันนี่บันบนี่ที่สี่อ,อารามบอยที่ห้าที่โค้งป้ายเจ็ดอินเบเล่เป็นตัวนำสิริมงคลชายเป็นตัวที่สองเป้าโฉที่สามอารามบอยที่สี่ ไทยสร้างสรรค์ที่ห้าที่ป้ายอกจะออกทางตรงที่มงคลชัยเป็นตัวนำเป้าโชวเป็นตัวที่สองอารามบอยที่สามขณะนี้ที่มงคลชัยเป็นตัวนำเป้าโฉวที่สองอารามบอยที่สามมุงเป็นเคที่สี่ มาออกแล้วขณะนี้เจ้าโฉเป็นตัวนำขณะนี้ยินเบเล่เป็นตัวนำ,นนนนวนำทีมงคนชายเป็นตัวที่สองเป้าโฉที่สามมันนี่ครับมันนี่ที่สี่ ที่ป้ายแปดอินเบเล่เป็นตัวนำิรนมง,งคลชัยเป็นตัวที่สองเป้าโฉที่สามบัลลี่บัลลี่ที่สี่อารามบอยที่ห้าที่โค้งป้ายเจ็ดอินเบเล่เป็นตัวนำิริมง,งคลชัยเป็นตัวที่สองเป้าโฉที่สามอารามบอยที่สี่ ใคสร้างฐานที่ห้าที่ป้ายอกจะออกทางตรงที่มงคลชัยเป็นตัวนำเป้าโชวเป็นตัวที่สองอารามบอยที่สามขณะนี้ที่มงคลชัยเป็นตัวนำเป้าโฉวที่สองอารามบอยที่สามมุงเมนเคที่สี่